สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับรถนะครับ คูโบต้า L2605 ตัวแฮงเด้อคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวแฮงเป็นรถสองเพลาโฟร์วีลขับ 4 นะครับ ผู้ใดที่งบบ่หลายนะครับ อยากได้รถไว้ไปเฮ็ดงานนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ ประกอบจากญี่ปุ่นครับ มาจากญี่ปุ่น นำเข้ามาในไทยนะครับ อะไหล่หาซื้อได้ง่ายๆครับ บางคนนะครับว่าเป็นรถญี่ปุ่นว่าอะไหล่หายากบ่นะครับ รุ่นนี้อะไหล่หาอยู่ศูนย์ได้นะครับ รุ่น L2605 ตัว DT นะครับ รถถือว่าสภาพสวยครับ รถเดิมนะครับ ตัวนี้ก็นั่นก็ตาบใบมีดให้จักหน่อยครับ ใบดันเดิมๆครับ เต็มๆนะครับ เครื่องดี ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ รถใช้งานไมล์ชั่วโมงยังขึ้นปกติอยู่เด้อครับ 4,375 ชั่วโมงการทำงานครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ ตัวนี้นะครับ ระบบเกียร์น่าจะเป็นระบบ 6 เกียร์เดินหน้านะครับ 2 เกียร์ถอยหลังนะครับ สองเพลาโฟร์วีลขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ น่าจะให้บ่าวน้อยนะครับ บ่าวน้อย ช่างน้อยเฮานะครับ ทดสอบระบบนะครับ ให้กับหมู่ได้เบิ่งกันนะครับ ผู้ใดอยากได้รถคันนี้ไว้ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรีนะครับ 300 กิโลนะครับ บ่มีเอกสารแจ้งเกิดนะครับ เอาจวดๆ ได้ เอาจวดๆ ได้ จวดๆ ได้ โอ้ย ติดง่ายขนาด ใบมีดเร็วครับ เสียงนิ่มๆนะครับ ฟังแต่เสียงเครื่องรถครับ แบตดีนี่บ่ต้องได้เผาหัวเลยครับ ตัวนี้นะครับ ไปเลย แต่ใบผานอยากบางแน่เด้อครับเด้อ ใบผานเพิ่นอยากบางแน่จักหน่อยครับ คันนี้นะครับ นะครับ ลองเอาถากๆให้เบิ่งครับ บ่ได้ลงจำดอกครับ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ 145,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลครับ ขายเฉพาะเงินสดเด้อคันนี้นะครับ บ่มีเล่มทะเบียนครับ มีใบซื้อขายให้จากทางร้านครับคันนี้นะครับ สวยๆ สามสูบนะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์พร้อมนะครับ โรตารี่ก็สามารถใส่เมตร 6 นะครับ สามารถไปใส่โรตารี่กับซุ้ม 34 แรงได้นะครับ อุ้ย นิ่มครับ ควันก็บ่ไหลนะครับ งบหน่อยๆนะครับ งบแสนกลางๆนะครับ นี่ครับ แจ๋ว โอเค นะ เดี๋ยวไปเบิ่งระบบกลไกเพิ่นบัดที่นี้นะครับ ทั้งใช้งานใช้การได้บ่เป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะฮะ กลไกภายในเรานะครับ เบิ่งชุดท้ายครับ ไฟทงไฟท้าย ไฟเลี้ยวมาแต่โรงงานเลยเด้อครับนี่ อ่ะ ปั่น นะครับ ปัดความร้อนนะครับ เกขึ้นปกติครับ 4,375 ชั่วโมงนะครับ เกียร์เพิ่นที่เข้าหม่องนี้ครับ เอาง่ายมีเต่ากระต่ายพร้อมนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้เป็น control เกียร์หน้า control หางครับ อ่ะโยกล้อให้พี่น้องเบิ่งดูอู้ยแน่นๆเลยนะครับ รถญี่ปุ่นนี่แน่นทุกคัน แน่นๆเลยนะครับ เอาเปิดน้ำเปิดน้ำนะ เอาเปิดเครื่องกัน โอเคไหวเปิดน้ำนะ ครับ น้ำนิ่งๆครับนิ่งๆ เอาฝากราคาไว้เด้อครับเด้อคันนี้ผู้ใดอยากได้ไปใส่งานใส่การนะครับ ราคาเพียง 145,000 บาท นั่นก็ เก็บสภาพให้แล้วนิดหน่อยนะครับ มีเปลี่ยนไฟ มีเปลี่ยนเบาะ มีเปลี่ยนแผ่นหลังคามา แล้วก็ตาบเกรดหน้าให้นิดหน่อยครับ ขายตามสภาพตามกระเยื่อเดิมๆนี่แหละครับ รถพร้อมใส่งานนะครับ ผู้ใดที่งบบ่หลายนะครับ เอาคันนี้ไปไว้ใส่เลยนะครับ 145,000 บาทครับ บ่ต้องยกล้อก็ได้เด้อทางหน่อยนะครับบ่ต้องยกล้อให้เพิ่นเบิ่งก็ได้นะครับผู้ใดสนใจ ติดต่อมาครับ 0918611191 ครับ หรือว่าอยากคุยกันทางไลน์ก็ add ไลน์มาเบอร์เจเลยนะครับ ที่ 0633130447 นะครับ ฟังไม่ก็ได้ 0633130447 นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ